กฎแห่งการควบคุม กล่าวไว้อย่างง่ายว่า เรามีความรู้สึกดีที่ต่อเมื่อเรารู้สึกว่าเรากำลังควบคุมวิถีชีวิตของเรา และเราจะรู้สึกว่าชีวิตของเราไม่เป็นไปตามนั้นก็ต่อเมื่อเรารู้สึกว่าเราถูกควบคุมด้วยสิ่งแวดล้อมหรือจากคนอื่น การควบคุมทั้งปวงเริ่มต้นจากการควบคุมความคิดในจิตสำนึกของเรา เมื่อเริ่มต้นที่แนวความคิดที่ถูกต้องว่า เมื่อมีผลลัพธ์ก็ย่อมมีเหตุ และเมื่อกำหนดเหตุแล้ว เดินตามร่องรอยความสำเร็จ เราก็จะได้รับเป็นความสำเร็จอย่างที่ต้องการ มันทำให้เรารู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้อย่างมีเหตุและมีผล มันเป็นหลักสูตรวิทยาศาสตร์ที่ยังไม่มีสูตรที่เป็นตัวเลข แต่มันมีสูตรความสำเร็จที่อธิบายเอาไว้ จึงเป็นสาเหตุที่มาของความรู้สึกที่ว่าคนเราสามารถควบคุมผลลัพธ์แห่งความสำเร็จได้ด้วยการควบคุมตนเองนั่นเอง เราอาจจะถูกอิทธิพลของสิ่งแวดล้อมอยู่บ้าง แต่ผู้ที่จะกำหนดความสำเร็จก็คือตัวเราโดยเริ่มจากความคิดของเรานั่นเอง จะว่าไปแล้วสูตรแห่งความสำเร็จที่เราควบคุมได้ เริ่มต้นง่ายๆที่ความต้องการจะทำให้สำเร็จในเรื่องหนึ่งเรื่องใดก่อน จากนั้นก็ลงมือปฏิบัติอย่างไม่ลดละ ระหว่างปฏิบัติก็ใช้จิตใจให้จดจ่อ อย่าวอกแวก และในขณะเดียวกันนั้นก็ต้องใช้สติปัญญาพิจารณาว่าสิ่งที่เรากำลังทำนั้นจะได้ผลลัพธ์อย่างที่เราต้องการหรือไม่ หากไม่ได้ก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงวิธีการเสียใหม่ เหล่านี้คือสิ่งที่มนุษย์ควบคุมได้ ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหนจะทำให้เราได้ ที่จริงแม้ว่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราสามารถขอพึ่งพาทางใจได้ เราก็ต้องถือว่านั่นคือสิ่งที่แถมให้มา ตัวเราคือผู้ที่จะต้องลงมือปฏิบัติโดยเริ่มต้นจากความคิดที่ถูกต้องเมื่อคิดได้ดังนี้ว่าความสำเร็จขึ้นอยู่กับการควบคุมของเราทั้งสิ้น หรืออาจเรียกว่าเป็นส่วนใหญ่แล้ว จิตใจของเราก็จะเกิดความเชื่อมั่นและมั่นคง สติปัญญาของเราจะถูกใช้ไปในทางที่ถูกต้อง เพราะจะต้องคอยพิเคราะห์ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นระหว่างทางว่าจะต้องมีการปรับปรุงแก้ไขอย่างไร มันเป็นเกมที่สนุกสนานสำหรับชีวิตฉะนั้นแล้วในชีวิตของเรานั้น เราสามารถจะเล่นเกมแห่งความสำเร็จได้หลายๆอย่างเลยทีเดียว และเมื่อเวลาหมดคือเราตายแล้ว เราก็จะกลายเป็นร่องรอยความสำเร็จให้แก่คนอื่นต่อไป อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ไปให้กับคนที่คุณรัก ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ